สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเช้าแห่งวันสดใส วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วัดพระแก้วนะคะ หรือว่า ตรง เนี้ยค่ะจะเป็นบริเวณส่วนของ ร้านกาแฟภายในพระบรมมหาราชวังค่ะ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ท่านไหนที่จะมาสักการะ นะคะ มากราบพระแก้วมรกตนะคะ ในพระบรมมหาราชวัง ก็มาได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นโซนร้านค้าร้านกาแฟนะคะ เตรียมสถานที่ไว้รองรับนักท่องเที่ยว นะคะ ตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะคะ นี่ก็จะเป็นบูธกาแฟ ท่านสามารถ มาเที่ยวได้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเปิดให้ชม นะคะ ให้ชมวังแล้วนะคะ นี่เป็นบริเวณภายในก่อนนะคะ พี่ขอแนะนำบริเวณภายในค่ะ สะอาด ร่มรื่น เย็นฉ่ำเลยนะคะ ท่านไหนที่จะมา ใน สำนักพระราชวังตรง สนามหลวงนะคะ เพื่อมาสักการะพระแก้วมรกต วันนี้เปิดวังวันแรกค่ะ หลังจากที่ เจ้าโควิดนะคะ ได้ ทำให้ต้องปิดเป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกัน ในขั้นต้น ตอนนี้นะคะได้เปิดให้ทุกคนเข้ามาสักการะแล้วค่ะนะคะ สะอาดร่มรื่นมากเลยค่ะ ค่ะ พี่จะขอแนะนำร้านค้าร้านกาแฟ กาแฟของเขาเป็นกาแฟที่อร่อยมากนะคะ เป็นกาแฟของโครงการหลวงค่ะ พันธุ์อาราบิก้านะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ นี่พี่ให้ดูข้างนอกตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันมงคลนะคะ วันดีนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาได้เลย สะอาดมาก มีน้ำดื่มบริการด้วย นี่บริการฟรี มีจุด ท่านสามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกภายในร้านกาแฟได้ เขาบอกว่าถ้ามาวัดพระแก้วแล้วต้องมาชิมกาแฟนะคะ เพราะกาแฟของ ร้าน Golden Place ในสำนักพระราชวัง อร่อยมาก เข้มข้น แล้วก็ดื่มแล้วได้อรรถรส มีความสุขในการดื่มทุกครั้งค่ะ นะคะ นี่เลย ความสะอาด ความสะดวกสบายภายในร้านค้า ในสำนักพระราชวัง อย่าลืมนะคะ วันนี้เปิดแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้มาสักการะพระแก้วมรกต เตรียมดอกไม้มาเองก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่เตรียมมาก็ตรงข้างหน้าเขาก็จะมีไว้บริการให้ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มากราบสักการะได้เลย สะอาดร่มรื่นค่ะ กาแฟอร่อยมาก พี่บอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆ มาในนี้แล้วต้องมาชิมให้ได้นะ เพราะว่าของเขาดังถึงต่างประเทศ อร่อยมากใช้ กาแฟ เกรด A สินค้าก็ดีมากค่ะ เดี๋ยวถ้า ยังไงก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาได้เลย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ